ไปช่วยกันจับเร็ว นู่นเยอะแยะ เอ เอเนวิทไปช่วยกันแกะตรงนู้นก่อนเร็ว วันนี้ลงแขก ให้ลูกน้องมาจับเอาปลานิลในบ่อ ทำอาหาร โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันเว้ยเออน่ะช่วยกันแกะในแหจะได้ไว นั่นแหละ แต่เอา
ผมไม่ป่ามัน
อืม
ผมไม่ซื้อละ
เอ
เล็ก
เอชิมิตุมก็หาเอาถังนี่มาใส่หอยเอาถังอะถังมีไปเอาถังมา โอ้เหลือเยอะอยู่ อ้อ อึ๊บ
เนี่ย เอาให้ได้ตัวเท่านี้นะ มีอยู่ในนี้มีตัวเนี่ยตัวเท่านี้
เอ อ่ะปลานิลจับไอ้หมดปลานิลหอยอะจับออกไป อึ๊บ ถังมันไม่เอามาใส่หอย
นั่นไงถังน้ำเงินมันรั่ว
ฮะ
ถังน้ำเงินมันรั่ว ปลาไม่ได้แต่หอยได้
ได้ มันแค่แตกเป็นรูเท่าไปดิก้อย
เออไม่ก้อยแล้ว
อึ๊บ โอ้ สองทีเกือบเต็มถังเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่เหมือนกันเว้ย
อะไรถังนั่นด้วยนะ ถังน่ะ
မင်းလက်ရှိလက်တောင်း ခိုင်းလာလွယ်တယ်လက်ရှိလက်တောင်း မင်းတို့ငါအဲ့တိလို့ငါဆန်ကချင်းနဲ့ထက်တာလိုက်ငါယူလိုက် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့
นั่นน่ะถังอ่ะเก็บเก็บหอยใส่นั่นเอาถังใส่หอยอ่ะน่ะ
เอามาထိုင်ด้วย
เออเนี่ยใส่หอยไว้น่ะ
อันนี้สัตว์ เออ กุลีกุลีก็ได้กันในที่ได้ชิ้น
โอ้ เต็มถังเลยเว้ย นึกว่าจะเหลือไม่เยอะเฮ้ยเหลือเยอะเหมือนกันนี่หว่า
ไม่สอนรอดดิ
สองทีใช่ไหม
อืมสองที่แล้ว
อืมน่าจะเหลือเยอะอยู่หรอก จับปลาหมดจะได้เอาขี้เลนขึ้น
ဘဲရှင်ကောင်းတော့ လဲဒီမှာကြကန်လို့ ကောင်းတယ်နော်
นี่เหลืออีกตัวหนึ่งนั่น
มา
บ่อก็ลูกไม่ใหญ่แต่ว่าปลาเหลือเยอะอยู่ ลูกน้องทอดแหสองทีโอ้เต็มถังสีเลยว่ะ อือหือ อ่ะ